อันนี้สนใจก็ทักเข้ามานะครับผมเพราะมันใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันฮะ
อ๋อก็คือเหมือนต้องคือพูดง่ายๆเราต้องสั่งสั่งก่อนใช่ไหมป่ะ
ใช่ใช่ก็คือต้องลูกค้าต้องสั่งจองมานะเพราะว่านี่นี่อันนี้ลูกค้าจองหมดแล้ว
อ๋อครับผมอ๋อ
ที่เห็นนะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ พันสองร้อยวัตต์
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นสองตัวเหลือๆครับบอกเลยว่าเหลือๆสายไฟผมเส้นแค่นี้นะ
อ๋อเรือเรือเลยนะ สายไฟเล็ก
จับได้เลยครับไม่มีคำว่าร้อนจับได้เลยเนี่ย
เออ บางคนบอกว่าสายไฟเล็กไหวไหมป่ะ
นี่ไง
อ๋อ
ใครก็ได้พี่เนี่ยลองจับดูว่าร้อนไหม
อืม
ฮะ อ๋อเมื่อวานโทรมา
โอ้ยขอโทษขอโทษ
จริงๆตั้งใจจะมาแปดดอกแต่ใส่รถไม่หมดได้มาสามใบ
อ๋อ
พันแล้วเนี่ย
ตัวนี้เอาไปหมื่นสามพอ พี่ power สองตัวนะ power สองตัวแบบสามก้อนนะครับ
อ๋อใช่ครับ
คาราโอเกะ เอาไปตั้งอาทิตย์ดังไม่พอเมื่อคืน
<laughs>
ใช่ไม้ร้อยด้วย
จองมาแล้วป๋า
ไปดูนี้ยังครับ ครับตัวนี้จองแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวพี่ชุดหนึ่งสี่พันสอง
ผมมีลิฟต์อยู่แล้ว
เอามีเสียบได้เลยครับ ตัวนี้โอ้โหพี่ข้างเราสองโอ้ โหพี่ ยาวๆ อันนี้แบตลูกเดียว อันนี้มันง่ายตรงที่ว่าเรา มันบิด
ราคานี้นะครับ
ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เท่าไหร่ครับ
แปดพันห้าพี่ชุดหนึ่งมีครบเลยนะ ครบเลย
ครบคือมี
มีนี่ด้วย
เที่ยงให้ด้วย
ครบเลยครบเลยนู่นเลยพี่หกสิบแอมป์
ไม่มีแค่แบตเตอรี่
ใช่ นะฮะ
อ่าเดี๋ยวดูให้ก่อน
เขาจะดูตัวไหนครับลูกค้าอ๋อลูกค้าจะดู
ไม่ใช่ไม่ใช่แอมไม่เป็นไรถอดดอก
อ๋อ อ๋อ
นี่ว่า
ใช่
ใช่ใช่
แอมไม่เป็นไรถอดดอกพี่ว่าเขาต่อนุกวนไม่ต่อตรงมา
อ่ะใช่ครับผม
ต่อดอกนี้ดอกนึง
ส่งให้ไปแล้วเพิ่มอะไรที่ว่าให้เบสไปโ
ได้ อ๋อนี่ไง นี่
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
ดูดอกกันเพราะมัน
หน้าร้านป๋านัดนะ
มันดอกแปลกๆอ่ะ
อาจจะดูฉุกละหุกนิดนึงนะขออภัยด้วยเพราะว่ามีทั้งลูกค้าเอา
ไอ้เขาก็ต่อตรงนี่หว่า
เครื่องเสียงมาดูนะ
ต่อตรงต่อตรงไปเลย ต่อให้แล้วต่อให้แล้ว ต่ออะไรนะ
สนใจยังไงก็ทักเบอร์โทรนะครับตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้หน้าจอ
ทำไม ต่อเดี๋ยวแป๊บนึง
ป๋าคนคนไหนคนไหนโอ้
พี่เขาชุดนี้
โหเอาชุดใหญ่เลยอ่ะ
ทีทีแรกเขาจะเอาตัวนี้
อ๋อ
มาเห็นตัวนี้เขาเปลี่ยนใจเลย
เปลี่ยนใจเลยใช่ไหม
เฮ้ยขอ switching ก่อนหกสิบแอมป์มา
มาแล้วขี้เกียจ
โอ้ มาแล้วจัดชุดไปเลยใช่ไหม
ตอนนี้พี่จะต่อแบตนะพี่แค่ตัวนี้เองนะจะต่อแบตนะจะต่อแบตต่อไฟบ้านแค่ตัวนี้แค่นั้นเอง
ครับผม
อ่าแล้วก็เอาออก
เขามีให้ครบ
ครบเลยพี่
คืออันนี้เขาต่อสำเร็จไว้ให้แล้วใช่ไหม
คือไม่ต้องทำลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย
ยกเว้นแบตเตอรี่แบตเดียวไม่ให้
เฮ้ยใบละพันห้าสิบบาทเอง
จะขอจะขอแบตเตอรี่
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกแบตเตอรี่ที่บ้านผมมีตั้งเยอะ
พี่แบตเข้าง่ายนะเข้าเข้าง่ายๆเลยพี่ไม่ต้องไปทำคือธรรมดาไฟบ้านไฟแบตต้องไปถอดโน่นถอดนี่ไงอ่าสมมติพี่เล่นไฟบ้านใช่ไหม
แปดได้หกดอกไงเค
ได้แปดพี่ ได้แปดครับแต่ผมมามาไม่หมด
สิบแปดนิ้ว แล้วแล้วเราไปใส่ลำโพงแบบเนี้ย ที่วางอย่างเงี้ยนะ
ตอนดอกรถยนต์นะได้สี่ดอกเลยในตัวเนี้ย
สี่ดอก
เนี่ยอย่างเงี้ยได้สี่ดอกเลยข้างละสองดอกเลยพี่สีดำนะพี่สีดำเบสนะ สีดำเบสแดงคือกลางแหลม
รับเวร
อ่าเนี่ยผมให้สีดำไปเนี่ยคือเบส
ก็นี่ไง เปลี่ยนแยก แดงคือกลางแหลม
เออ
หมื่นสามพันห้าร้อยพี่
นี่
อ่าเสียบเลย
ไปสองระบบ
อันนี้ก็แค่นี้อ่ะ ไม่ได้ปิดซีกด้วยเก่งมาก
ไม่ได้ปิดยังต่อได้เฉยเลยป่ะปะ
โคตรเก่งเลยอ่ะ ผิดประจำ อ่าขอเอฟเฟกต์มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเอฟเฟกต์ต่อง่ายๆอย่างเงี้ยเอามา สมมติว่าพี่จะใช้ไมค์ไม่ใช้ mix นะ จะใช้ไมค์ใช้ mix มา อ่าขอสายหนึ่งหนึ่งเส้นเลย เสียบนี่เลยพี่ อ่าเดี๋ยว อ่า
สายให้ไหม
ฮะ มีมีมี เดี๋ยวสมมติว่าอันเนี้ยเราจะต่อ
เอาใหม่ด้วยป่ะ
ไม่ไม่เอาไม้เอาไม้มาลองไง อาจจะต่อ mix ต่อ pre ตัวนี้ทำได้เลยนะ จะต่อ pre ต่อ mix อาจจะเมื่ออันเนี้ยมาเอฟเฟกต์มา อ่าขอสายต่อ mix มาเส้นหนึ่ง
แถมไม้
พี่เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ อ่าสมมติว่าเนี่ยอ่าเป็น mix เป็นเอฟเฟกต์เป็นอะไรก็ได้นะเสียบปั๊บ อ่า เอาสายเอเสียบนี่เลย อันนี้จะไปกดนะ อ่าตั้งตัวนี้ไว้เที่ยง แล้วก็บลูทูธเข้าไปเลย อ่าขอสายต่อ mix เส้นหนึ่ง เดี๋ยวแถมไปด้วยสิ มันจะขึ้นมา เอ็ม เค แปดแปด แล้วก็เชื่อมต่อเลย อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสายพี่ต่อ mix นะใช้ตัวนี้ อ่า ตอนนี้เราก็จะใช้ไมค์ใช้อะไรได้แล้วครับเนี่ย อ่าตัวนี้ ยังไม่ทำงานใช่ไหมกดตรงนี้เลยนะครับต่อ mix ก็เหมือนกันเนี่ยกดตรงนี้นะปึ๊บ เห็นไหมทำงานละ เหมือนเราตัดบลูทูธมันออกตัวนี้ก็บลูทูธเอามาใช้นี่แทนอันเนี้ย
จะลิงก์กันเลยใช่ไหมครับ
ไมค์ ใช่ นะ ฮัลโหลชื่อชื่อชื่อ ฮัลโหลชื่อแต่นี้ไมค์ก็ใช้ได้แล้วเอฟเฟกต์ก็นะแยกเล่น ฮัลโหลทดสอบอยู่ระยะนี้ไม่วินะ แต่เนี้ยต่อ mix นะฮะเราก็ใช้ได้เลย อ่า เราไม่ใช้เนี่ยเอาออกนะฮะปั๊บ เดี๋ยวนะมันก็จะบลูทูธก็จะกลับมานี่เลยครับ เห็นป่ะ
ชุดนี้ไปด้วยไหมครับแปดพันห้า
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปครับ
มีมิกอยู่แล้ว
อ่านี่นะ พี่จะไปต่อมิก เส้นนี้สามร้อยผมแถมให้พี่ไปอันนี้ชีนเงินครับ แล้วเรากดตัวนี้ปั๊บ มันจะมานี่แหละ อ่าพี่เอามิกเสียบเลย อันนี้ข้างละสี่ดอกสำหรับแปดโอห์มนะแต่ถ้าสี่โอห์มข้างละสองดอกครับส่วนกลางแหลมเนี่ยพี่ใส่อย่างนี้ได้อีกสองใบ นะครับส่วนตัวนี้ก็ถ้าพี่จะใส่ยาวไปเปลี่ยนสายเอาแล้วก็การปิดระบบมันก็นี่นะครับ อืม ขยันจังเลย เปิดปุ๊บเข้าปั๊บเลย นะฮะ อันนี้ก็เบสจะไม่ทำงานละ เห็นไหม แล้วก็ปิดระบบปั๊บนี่ง่ายๆครับแล้วก็ แค่นี้เสร็จแล้ว ต่อตั้งหน่อย เอาพี่แค่ประเดิมไปแปดพันพอ
ประเดิม
อ่า
มี add ไลน์ยัง
แถมด้วยเนี่ยแถมด้วย
add ไลน์ยัง
แถมด้วยอ่านี่แถมด้วยอ่า เดี๋ยว อันนี้เอาไปด้วยเนี่ย นะฮะ โอ้พี่เอาไอ้อะคริลิกลืมบอกไป นี่นะพี่ อ่าอะคริลิกนะครับ วิธีนะพี่แต่ผมทำแล้วทุนมันขึ้น พี่เอาอะคริลิกขึ้นมาเลยนะ นะครับ แล้วพี่เอาไฟต้นกำเนิดตรงนี้สิบสองโวลต์ ไปเลี้ยงไฟ แอล อี ดี กล่องครอบ สวยเลยพี่แต่เต็มแพงอะคริลิกอะ แพงแน่ ใช่พี่เป็นพันครับ <coughs> นี่เอาไปเลยหมดนี่เลยเนี่ยอ่ะ
ต่อสายนี้ด้วย
โอ้โหอันนี้อันนี้
<coughs> ดึงไปเลย อ่านี่
ชุดนี้ก็เหมือนกันว่าแปดพัน
เอาไปพี่
มามามาหน้าร้านทั้งทั้งทั้งแถมมาป่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว switching หกสิบแอมป์มีป่ะ ไหนอ่ามีมีมี นี่
test ได้หน่อย
ให้ขอไอ้นี่หน่อย
test เลยครับ
ขอหกสิบแอมป์มา
นี่นี่หกสิบอ่ะ
สเปคอนหกตัว <coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หกสิบแอมป์ตัวนี้ ใช่หกสิบแอมป์ขอสายดำแดงเส้นหนึ่ง
วันนี้ลูกค้าก็มาจัดไปนะครับหน้าร้าน
ไอ้ถอดไอ้นี่ ไอ้อะไรวะเนี่ย ปรับไฟสามสิบ ไอ้ step up อะ เดี๋ยวพี่เอาเอาแอมป์มาวางนี่เลย
อ๋อตัวตัวนั้นไฟมันอยู่ในนี้หมดแล้ว
ใช่พี่ไม่ต้องทำอะไรละ แค่พี่เอาเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจัดกับพี่ก่อน
ป่านี้จริงๆแล้วชุดนี้จะจะ ประเดิมในช่วงสงกรานต์ใช่ไหม
จริงๆแล้วอาจะออกหลังสงกรานต์แต่ตอนเนี้ย เหมือนมันมีแรงกระตุ้นหลายๆอย่างครับ คือตอนนี้ชั่วโมงเนี้ยมันผมไม่ได้ทำคนเดียว
เออ
ผมไม่ได้ทำคนเดียวแล้วตอนนี้ก็ อย่างคนที่ดราม่าอะไรก็เยอะแยะไปหมดอ่ะใช่ไหมแล้วตอนเนี้ย
เออ
แต่ผมคิดอย่างเดียวว่า ถ้าเราหยุดอยู่กับที่เนี่ย เราก็จะอยู่แค่นั้นนะเราก็จะอยู่แค่นั้นเราก็จะไม่ได้ไฟฟ้าหาอะไรฮะ แล้วก็อย่างเทคโนโลยีอ่ะมันน่าสัมผัสอย่างไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันตอบโจทย์ได้แบบโอ้โห
อาทิตย์อาทิตย์ก่อนยังมีคนถามหานะป๋า
ฮะ
มีคนถามหาว่าไม่มาหาป๋าแล้วโอ้โหมาทั่วอาทิตย์เดี๋ยวป๋าเบื่อ
ไม่จริงๆแล้วอ่ะผม ผมจะไม่ค่อยได้รีบออกหรอกแต่ตอนเนี้ย ในในช่องทางหลายๆช่องอ่ะมันเขาก็จะออกมาเยอะแยะไปหมดอ่ะ
เออเราต้องรีบต้องรีบป๋า
ใช่อ่าตอนนี้เสร็จแล้วขอให้นี่หน่อยสเปคอนหกตัว
นี่นะครับท่านผู้ชมแค่ออก เอ่อผมลงภาพนิ่งไปนะครับตอบคอมเมนต์แทบไม่ทันนะครับนะ
อ่าของผมใช้ได้จริงครับใช้ได้จริงแล้วก็ ใครที่คือต้องเห็นก่อนนะฮะเห็นก่อนแล้วก็ว่าจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อ่านี่ฮะสีแดงนะครับ ไอ้ดำมีอีกตัวไหมเนี่ย เต๋ มันหกตัวแต่มันแดงสามไง อันนี้เสียงกลางซับใช่ไหม
ก็สนใจยังไงก็มารับชมมารับฟังเสียงหน้าร้านนะครับท่านผู้ชมตลาดนัด
อันเส้นนี้ซับป่ะ
สังสีเทพารักษ์สมุทรปราการวันอาทิตย์นะครับโอ้โห
นี่เส้นนี้นี่
ร้อนนะรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตก
ไม่ใช่เนี่ย
ยังดีที่มาทันป๋านัดนะครับ
ถ้าพี่ไป
เขามาดูอะไร
ไปไปต่อสายมาเองพี่ก็ตัดไปเลยเอาหนึ่งบวกหนึ่งบวก
เขามาดูด้วยตาตัวเอง
พี่ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
คือไม่รู้เขาชอบหรือเขาเกลียดอ่ะเขาเยอะมากอ่ะนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือ เอฟ ซี ของป๋านัดนะครับ วันนี้อาจจะฉุกละหุกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมมาช้าไปสักหน่อยเลย
เสร็จแล้วปรับไฟ
ป๋านัดก็
สาม
มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบนะครับก็ใช้ดุลพินิจในการ รับชมนะครับ
ไอ้สาม พอ อันนี้เสียงกลาง นี่เสียงกลางนะครับสีแดงกลางนะพี่ อีกเส้นหนึ่งเสียงกลาง อย่างพี่จะไม่มีรอยต่อนะพี่ก็เปิดมาใส่หนึ่งบวกหนึ่ง ไฟที่นี่มันชอบเกเลยมันร้อยกว่า แบตก็เหมือนกันนะพี่ดึงออกแล้วก็แบตใส่ได้เลยนะ นะมันจะขึ้นตรงบูชีออดิโอ ตัวนี้พี่ไม่ต้องไปหิ้วแท่นในหนักๆเนี่ยนี่ไฟบ้านไฟแบตเล่นได้เลย
มหาลัยแล้วต้องเตรียมตัวสอบเยอะแยะ มาดูกันว่าเบื้องหลังเจ็ดวันก่อนสอบนี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ก่อนเริ่มมาทุกเช้าต้องเปิดสวิตช์เปิดแบรนด์ฟิตเนสกัน
อืม
Are you ready?
ไอ้ตัวนี้ มันจะทำงานตอนมันร้อนนะ อ่าไม่ต้องไปตกใจ อ่าสมมติว่า อ่าอ่าเดี๋ยวสมมติเราเล่นไฟบ้านอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยอยากไปขึ้นรถไปสงกรานต์ละอ่าปิดเลยพี่ ปั๊บออก ข้อสำคัญคือดูบวกลบแค่นั้นน่ะ ถอดปลั๊กเลย อ่านะฮะเอาออกหน่อย นะครับอันนี้เหมือนแบตแบตรถนะเหมือนแบตแบตเอ่อแบตแบตรถเราเนี่ย นะครับพี่ก็แค่นี้ฮะ แค่นี้แล้วก็เปิดเลยครับ เอาลืมปิดอีกแล้ว
You, you, yo, D J, let's move those feet.
เนี่ยนะแค่นี้ง่ายๆ หมดเลยหมดเลยเพราะพี่มาปรับนี่ ไอเนี้ย
มันมันซับเบส
อ่าไอเนี้ย sub bass สองข้างก็คือถ้าเป็นแปดโอห์มเนี่ยพี่เข้าใส่เข้าไปเลยข้างละสี่ดอกอะแปดโอห์มนะอะไรก็ได้สี่แปดโอห์มแต่ถ้าเป็นสี่โอห์มแบบเนี้ยพี่ได้ข้างละสองดอกนึกออกปะคือด้วยด้วยด้วยเหตุที่ว่าโอห์มกับแปดโอห์มกับรถยนต์มันคนละคนละอย่างกันนะส่วนตรงกลางอันนี้คือตัวขัดเสียงกลาง อ่าก็คือ เผื่อเผื่อไปเผื่อไปประมาณยี่สิบแอมป์ยี่สิบแอมป์ยี่สิบแอมป์ไอตัวนี้หกสิบแอมป์สบายสบายแต่แบต จบ แล้วก็เปิดได้ทั้งวันครับ อยากร้องเพลงอยากต่อ mix ต่อเข้าช่องนี้ได้เลย เมนูมันอยู่นี่ตั้งใจจะแบบ มาเป็นรูปเป็นร่างเลยอะ
เออ
แต่ปรากฏว่าลูกค้ามารอแบบ
เออมาลูกค้ามารอเยอะเกินนะหน้าร้านนี่เต็มไปหมดเลยนะป๋า
เลยหมดเลยหมดเลยครับ
นะ
ก็เลยไม่ได้
เออ
ตั้งใจจะคุยอะไรลืมหมดเลยอะ
<laughs> ก็เลยลืมหมดเลยนะ
โอ้แต่แต่ก็น่ารักครับอย่างพี่คนคนตะกี้เนี่ยที่เอาไปชุดแรกน่ะ
เออ ครับ
แกจะเอามาไอ้ตัวสามพัน
อ๋อ
แล้วมันหมด
อืม
แล้วพี่คนหนึ่งที่ที่เมื่อเมื่อนัดที่แล้วนะเขามารอผม
ครับ อืม
ผมยังไม่ถึงนี่เลยลูกค้ามารอตรงนี้เต็มเลย หมดเมื่อที่ที่แล้วก็หมด
อ๋อครับ
ด้วยเหตุที่ว่าน่าจะใกล้สงกรานต์ใกล้สงกรานต์ด้วยแล้วก็อย่าง
ครับผม
เอฟ ซี ทางกัมพูชา
ครับ
ตามแนวที่ตลาดไทยโอ้ไปกัมพูชาเยอะครับแล้วก็ฝั่งลาวด้วย
ครับผม
แล้วก็พวกน้องน้องพี่อะไรต่างๆแล้วก็คนเนี่ย หลายๆ โอ้ทางเชียงใหม่อย่างเงี้ยอย่าง
อืม
อย่างลุงล่ามิวสิกเนี่ยโอ้โห ต้องส่งไปให้ครับแล้วก็ทางทางทางชุมพรก็มีแล้วก็
อ๋อครับผม
โอ้โหหลายๆที่ไกลครับตอนนี้ใช้คำว่าทั่วประเทศ
ครับผม ครับ <laughs>
น่ารักครับน่ารักแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็การติชมนะครับ
นะ ครับผม ครับผมอืม
ผมไม่ได้ไม่แน่แต่ผมเอาเอาเอาเก็บเพื่อ
อืม
สิ่งที่มันดีก็ปล่อยให้มันดีไปอยู่แล้วแต่อันนี้ไม่ดีเราก็
เดี๋ยวอาจจะมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวอาจจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาอีกนะป่านะ
อัพ คือตอนนี้เทคโนโลยีมันมาเรื่อยครับมันมาเรื่อยอย่างหกศูนย์ศูนย์หนึ่งไปแป๊บเดียวหกศูนย์ศูนย์สองมาละ
เออ เออ
ครับอย่างตัวเนี้ย
อืม
แต่ไอ้เจ้าเจ้าหกศูนย์ศูนย์สองกับหกศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนรู้ไหมฮะ มันแตกต่างกันตรงที่ไอ้เนี่ยความดังแต่อ่าเขาเรียกอะไรความถี่อะไรต่างๆ
อืม
ไอ้เจ้าหกศูนย์ศูนย์สองเนี่ย
จะแน่นกว่าใช่ไหม
ว่ามันจะเอาไปเลยแต่ถ้าแบบในแนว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 เครื่องไฟเลย
อ๋อ อืม
ไอ้ตัวเนี้ยแต่ตอนนี้มันก็จะมีตัวรองรับก็คือหมายถึงว่าพอเราเราเชื่อมต่อเสร็จ อ่าเนี่ยคือวอลลุ่มอ่าการทำงานที่มันดังขึ้นถูกไหม
ครับ
แต่จะมีความถี่คู่นี้แหละ
อ๋อ
มามามาซึมซับ
ครับผม
อ่ามันก็เอาง่ายๆข้างละหกร้อย
ครับ
ตัวนี้ล่อไปพันสองร้อยวัตต์ สองตัวล่อไปสองพันสี่อ่ะ
เออ
อันนี้มันเล่นได้จริงครับ
อืม
แล้วก็ ขอบคุณหลายๆคนเนี่ยอย่างที่เนี่ยที่เขาเขาไปไปแล้วก็ เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรวางให้ให้ลูกค้าดูเลย
เนี่ยเนี่ยเกลี้ยงเลยป่าเกลี้ยงเลยร้านวันนี้นะ นะ
ต้องโทษคุณพจน์คุณพจน์มาสาย เพราะลูกค้ามารอผมที่นี่หมดเลย
บางคนบางคนมารอเจอมารอเจอผมบอกว่าไม่ได้มาไม่ได้มา
ตะกี้ปะจี้ไง
อ๋อเจอเขาตรงนู้นแล้วเขาเขาไปทักทายเขาเจอจำผมได้
เออนั่นแหละ เออจะมา โอ้น่ารักครับขอบคุณมากๆนะครับหลายๆคนนะครับแล้วก็
ครับผม
อ่าฝากกดติดตามแล้วก็ติดตามอะไรใหม่ๆโทรปรึกษาได้นะครับผม
ครับผม
อ่านิดนึงสำหรับวันอาทิตย์กับวันพฤหัสนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ตอบลูกค้าเท่าไหร่เพราะว่าเนี่ยอย่างวันอาทิตย์ก็เนี่ยดูแล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งคือไปขายที่ไหน
ครับผม
<laughs> คนเยอะมากครับ
คนลุมตลอดใช่ไหมครับ
ครับคนเยอะมากลุมซื้อบางลุมตาม <laughs> เออก็น่ารักดีครับไม่มีไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันนี้ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับผม อืม
ปีใหม่ไทยจะถึงแล้วก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะแล้วก็ อย่างที่เราเห็นนะที่ว่าแผ่นดินไหวนะมัน
อาจจะเจอกันหลังสงกรานต์นะป่านะ
ใช่ใช่ครับผมสงกรานต์คุณพจน์ ไปใช่ไหม
ใช่ใช่ครับไปอาจจะไม่ได้ไปหาแม่นะอาจจะไป อาจจะไปที่อื่น
ก็ ยังไงก็ ระวังหน่อยก็แล้วกันสำหรับการเดินทางนะเพราะว่า
ครับผม
รถมันเยอะรถมันเยอะครับ ขอบคุณมากมากนะครับผมแล้วก็โชคดีมีเงินใช้ทุกคนนะครับ
ครับผมโอเคครับ ครับผมโอเคครับ
ปีใหม่ไทยด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม สวัสดีครับป่าสวัสดีนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็อยู่หน้าร้านของป๋านัทนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมทางแฟนเพจได้นะครับ
เฮ้ยเหมือนดอกเสียงกลางไปนั้นนะทีมาวางตรงเนี้ย